สวัสดีครับ รายการ ยี่สิบ จุดเช็คอิน by ทช วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับและตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทจอมบึงครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ ผมจักรพัฒน์วรวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทจอมบึงแขวงทางหลวงชนบทราชบุรี
ทำไมเราถึงเลือกน้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนแห่งนี้เนี่ยมาเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดราชบุรีครับ
ครับ ตกกระโจนนี้ก็คือมันไม่ไกลจากจังหวัดเท่าไหร่ เส้นทางทางหลวงชนบทเส้นนี้ก็คือเข้ามานี้ก็คือแค่ สิบเอ็ด โล สุดสายทางก็จะไปเจอน้ำตกเก้าโจนตัวนี้หรือว่าน้ำตกเก้าชั้นตามที่ชาวบ้านเรียกนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ร่มเย็นลมพัดเย็นสบายอย่างที่เรามานี้นะฮะก็เลยเรียกจุดจุดนี้ก็เลยอยากจะแนะนำว่ามาตรงนี้น่าจะดีที่สุด
ครับต้องให้พี่นวลบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของน้ำตกเก้าชั้นหรือว่าน้ำตกเก้าโจนแห่งนี้ครับ
เก้าโจรเนี่ยคือมันเป็นของกระโจนของน้ำนะครับซึ่งตามหินแล้วก็ผานานาชนิดที่อยู่ตรงนี้ก็เดิมทีสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นลำธารทำแร่หลังจากที่เลิกจากการทำแร่แล้วน้ำซับเรื่อยๆมันจะเป็นที่มาของการกระโจนของน้ำแล้วก็เป็นที่กำหนดของแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปอย่างเงี้ยครับพอหลังจากที่เขาเลิกทำเหมืองแร่ไปแล้วเนี่ยทรายมันก็จะไหลลงไปหมดทีนี้แต่ละชั้นมันเลยจะกำหนดเป็นกระโจนของน้ำก็เลยกลายเป็นชั้นๆไปฮะ
คือคือคำว่า
เป็นในที่มาของเก้าโจรแต่โจรตัวนี้คือเป็นการกระโจนของน้ำแต่ละชั้นนี้แตกต่างกันไม่เหมือนกันครับเมื่อเป็นเก้าโจรแล้วเขาก็เลยกำหนดแต่ละชั้นขึ้นมาเองเพราะแต่ละชั้นระยะทางไม่เท่ากันครับชั้นหนึ่งชั้นสองนี่ใกล้ครับสองไปชั้นสามนี่ไกลแล้วก็สามกับสี่ใกล้แล้วก็สี่ไปห้าไกลหกไกลเจ็ดแปดเก้าใกล้ครับแต่ละชั้นระยะทางไม่เท่ากันแต่ละชั้นสี่เนี่ยลานหินกว้างเหมาะสำหรับถ่ายรูปมากแต่ชั้นสามจะร่มรื่นครับผมเหมาะสำหรับเล่นน้ำ
ก็เป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งที่เรียกได้ว่ามีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลย
ครับทั้งปีทั้งปี
นะครับแล้วก็เย็นสบายแบบนี้ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวน้ำตกนะครับต้องมาที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้กับน้ำตกเก้าชั้นหรือน้ำตกเก้าโจนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Scenery Vintage Farm ฟาร์มแกะสุดสวยแห่งจังหวัดราชบุรีครับ
ครับสำหรับที่ฟาร์มแกะตัวนี้นะครับที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปนั่นคือก็คือเชนเนอรี่ก็จะมีฟาร์มแกะในสายทาง มาถึงเข้ามาในสายทางรบสี่ศูนย์หกแปดอยู่ในโซนรับผิดชอบของหมวดบำรุงทางหลวงชนบทจอมบึงนะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีรีสอร์ทตลาดอบปล่อย
ดูความน่ารักของน้องแกะนะครับก็มาดูกันได้ที่ Vintage Farm แห่งนี้นะครับ ผอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวยังสายทางหลวงชนบทของเราครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คืออุทยานธรรมชาติวิทยาตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพหรือเข้ามาในที่นี้ก็มีอีกสถานที่แห่งหนึ่งก็คือคุณน้ำร้อนเขาเรียกว่าทานน้ำร้อนบ่อคึงกรมทางหลวงชนบทรับผิดชอบก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนทั่วไปนะครับเดินทางมาได้ทุกฤดูกาล
ผอแนะนำการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับ
เริ่มต้นจากตัวเมืองเดินทางตามทางหลวงหมายเลขสามสองศูนย์แปดของทางหลวงแผ่นดินผ่านที่ว่าการอำเภอสวนผึ้งไม่เกินสามนาทีท่านก็จะมาจุดกมศูนย์รบสี่ศูนย์หกแปดของเราเข้ามาสิบเอ็ดกิโลเมตรก็จะถึงน้ำตกเก้าโจรเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในสายทางรบสี่ศูนย์หกแปดของเราแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ